ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตานายห้วยราชครับมารายงานตัว ติดตามครับผมทางช่อง YouTube ถ่ายตลอนตลอนตานายห้วยราชครับ ทางเพจก็ติดตามทางช่องตานายพาตลอนครับผม โอ้ไม่ยังขึ้นนี่โอ้ขึ้นน้อยโพดขึ้นน้อยโพด มื้อนี้พาพี่น้องมาตลอนอยู่อำเภอพิมายครับ บ่อดัง เมืองพิมายครับผม มีปลากดคั่งมีปลากระเบนมีบึก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไอ้ที่ก้าวมาที่เป็นจังใดสิใหญ่ส่ำใดครับผมพี่น้องติดตามครับ คนละ 2,500 ครับ จักเซียน120เซียนครับผมพี่น้องคนละ 2,500 ตอนนี้พร้อมกันแล้วครับ เอา มาลุ้นกันนะครับผมสิระทึกส่ำใดครับ ติดตามครับผม ครับผมพี่น้องเริ่มแล้วครับผมต่อจากนี้ก็ลุ้นระทึกกันครับ ทางไหนโดน เพิ่นว่ามีโดนแล้วครับผมพี่น้อง เลือดไหนทางหุ่นห้องครับผม
แล้วครับนู่นขวาขวาขวานะขวาขวาครับขวาขวาทางขวาครับ
เอาพี่น้องอู้อยู่ข้างในป้าดบึ้มบัมบึ้มบัมครับผมโอ้ยอยู่ในห้องกันเลยครับผมเอา พี่น้องเอาบังผู้ใดดี บังผู้ใดดีพูดทั้งหุ่นครับผมเอาโอ้ยต่ำขนาดโอ้ยทั่วหนอนเลยครับผมโอ้ยเดือดเดือดครับผมเดือดพี่น้อง เดือดของแท้ เดือดของแท้ครับผมระทึกของแท้เอา ดึงมา ของผู้ใดไฟเจียวดึงขึ้นก่อนครับเส้นล่มเอาขึ้นหรือยังโอ้ยยังไม่ได้ขึ้นแล้วครับผมสอง เอาระทึกพี่น้องเอาบังครับบังเอาดิ้นเอา โอ้ยจากผมจะถ่ายผมต้องถ่ายกว้างๆครับเอา ออกเลยบอก โอ้ยอย่าว่าเลยอยู่นี่จักโตครับผมอยู่ไอ้เรือ ใกล้ๆห้องนี่ครับติดตามเอาใจซอยมันครับผมหนึ่งไปยังขึ้นมาครับ ทั้งหมดไปยัง เอาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเลยครับผมเอาขึ้นมาบึกพี่น้องบึก โอ้นี่เอาเจ้านี่เพิ่นจะได้ยังขึ้นมาเนี่ยครับผมสองตัวเดี๋ยว เอาดึง ดึง ดึงเอา ดึง ดึงขึ้นมาครับผมโอ้ยังอีกยังมีอีกข้างล่างมีปลายังแถมพี่น้องข้างในกับว่าข้างในโอ้ยบุญอ่ะบุญอ่ะโอ้ยโอ้
แหมช่างหนุ่ยดึงสู้แล้วช่างหนุ่ยดึงสู้แล้ว
เอา เอาพี่น้องครับเอา <laughs> เดือดครับผมเดือดอีหลี โอ้ยเอาเฮสองเฮสองเร็ว เร็วเร็วครับผมนี่มันได้แล้วอยู่เฮแรก <laughs> พูดอ่ะอู้บังเหี่ยวเหนียพูดครับกำลังดึงขึ้นครับแหแดงครับผมเอา เอา เอาดึง
ช่างหนุ่ยดึงอย่างเดียวดึง
ดึง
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 โอ้โห
จักตัวจักตัว
สองครับสอง
สองบ่
เจ้าหนุ่ยสองเจ้าหนุ่ยสอง
สองครับผมพี่น้องเอาผู้ใดจีได้บ้านแหที่สอง
สอง นี่นี่นี่ทีมงานผมตาลดึงขึ้นแล้วหนึ่งหนึ่งสองสาม
จัดไปจัดไปครับผมพี่นี่กำลังดึงครับผมท่านนี่กำลังดึง ท่านนี่กำลังดึงครับผมผู้ใดกำลังดึงเขาอู้ยถ้าหุ่นรินบานี่เอาของผู้ใดเสียล่มบ่
ตาหนึ่งตาสอง
นี่ครับ
ดึงครับดึงดึงดึง
ดึงขึ้นมาเท่าไหร่นี่ จากกี่โต จากโต
โอ้ย
โอ้ยบุญเสียล่มครับผมพี่น้องเสียล่มกำลังดึงพี่น้องติดตามเอาเสียนชาติกับว่าเสียนชาติเอา ตั้งแต่มันยอดแจงเขาหันมังพีครับเอา เสียนล่มกับเสียนชาติกำลังดึงครับผม ว่าจังไงดึงขึ้นเสียนล่มดึงขึ้นแล้วครับผม เรียบร้อยมีผู้ใดกำลังดึงขึ้นอีกวะ อุ้ยเดือดครับเดือด เดือดครับเดือดเดือดครับเดือด โอ้อภิชากำลังดึงอีกอภิชากำลังดึงอีกครับผม
เอาแหอะไรลงนะ ฮะ
อภิชากำลังดึงอีกครับผมดึง ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมมีผู้ใดอีกมีผู้ใดอีกติดตามครับไปเรื่อยครับผม มียังแลนออกของไอ้ตั้ม ป่าแลนออกปูนเลยครับผม สองแหสอง จัดไปครับนี่หัวกระเดวานแหสองครับข้างในเป็นยังไงกันบุรูครับผม พออยู่น้ำห้อกระเดือดพอแห้ง
ไม่รอ เดือดจริง
โอ้เดือดของแท้เดือดของแท้ครับผม เดือดจนทายน้ำมาท่านครับพี่น้องพูดข้างในดึงขึ้นอีกแล้วผม <laughs> ชื่นมุมแต่ชื่นบอกว่าจะกี่ทายไปดีครับ เอาสู่คนสู่ดึงข้างไหนห้องข้างไหนห้องพูดเอาอีกแล้วครับผม ผู้ใดเพิ่นซื้อหยังครับ
ช่างนุยครับ
สั่งหนุยครับผมสั่งหนุยครับผมนี่กำลังดึงอีกครับผมเอา
กำลังดึง
มา
ดึง
เข้าไปสาว สาว
ดึงอีกแล้วครับ
สาวขึ้นเอาพร้อมกันเลยบาทสองคนเอา เรียบร้อยครับผม อุ้ย พูดอดีตปวดเลยครับผมพี่น้องเอาติดตามครับผมทางไหนดึงอีก ทาง
ขวามือโดนอีกแล้วครับ
เดี๋ยวขวามือเพิ่นว่าขวามือเสียสีเขียวครับผมหันมาเอา โอ้ย้อนแสงหน่อยหนึงนะครับผมเอามา ขึ้นบ่ขึ้นบังครับผมพี่น้องโอ้ยเสียดายครับผม เอาดึง ยากเลยครับโอ้ยผู้ใดดินพุ่นย้อนแสงใกล้ๆพุ่นนะ <laughs> พี่น้อง น้ำเดือดเลยน้ำดินพุ่นนะแต่ย้อนแสงครับโอ้ยไก่ครับผมไก่ เขายืนพิษมองวะนี่ <laughs> สงสัยยืนพิษมองแล้วครับผมพี่น้อง ย้อนแสงนะครับเห็นน้ำดีดครับผมย้อนแสงแต่ว่ากะจิให้เบิ้งครับผม แต่ล่ะว่าหันเห็นน้ำดีดอยู่ กำลังดึงครับผมพี่น้อง เอาดึง ก่อหยังข้าหยังของหยัง ดึง ดึง ดึงแล้วครับผม ดึงครับผมโอ้ยบักไงครับผมบักไง จักตัวสอง โอ้ยยันผู้นี้บังสองครับผมป้าดพี่น้อง อุ้ยสองตัวบักไงเลยครับผม อู้น่ะดินปวดๆอยู่พุ่นน่ะเอา สาบ่ได้ครับ ฟ้าว พี่น้องครับผมมีคนตกน้ำลงไปแล้วครับผม
ปลาดึงครับช่างตุยครับ
ปลาดึงตีลังกาลงไปเลย
ตีลังกาลงครับ
นี่เลยเสี้ยน ล่มผมไปเสี้ยนล่มผมกำลังดึงขึ้นครับผม โอ้ย เมื่อไรช็อตน้ำเลยครับผม ดึงหันหลังอย่างเดียวเลย
ตกแพ้ครับช่างหนุ่ย
มี <laughs> ช่างหน่วยซื้อเป็นช่างหน่วยครับผม
ดูครับดู
ปลาดึงตกแพครับเบิ้งมาเบิ้งว่าดึงขึ้นมาจะตัวใหญ่จำใด มันคือดึงคนติดตกแพได้ครับมาลุ้นครับผม
ใหญ่ไม่ใหญ่รอดูครับ
เอา ดึงมา สาวขึ้น
ดึง
แม่นบ่นั่นกำลังดึงอยู่หันครับผมแม่นี่ครับอุ้ยตัวใหญ่ครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม
โดนแล้วครับ
โอ้ย
นี่ครับทีมงานดูนี่นะครับขวามือครับ
พี่น้องครับผมห้องโห่ครับผมห้องโห่อยู่ทั้งพุ่นโอ้ย เพิ่นบอกว่าเจ้านี่ถือครับ เจ้านี่ถือครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับ
ยังไม่น่าจะเอากินครับ
เอาไว้ก่อน <laughs> อุ้ยทั้งบุญห้องทั้งบุญห้อง
ทางไหนครับ
ต่ำดึงขึ้นครับผมพี่น้องเอา บ่ทันครับบ่ทัน กำลังที่ดึงขึ้นครับดึงขึ้นครับผม บึกบ่ บึกครับผมพี่น้อง ย้อนแสงครับผมย้อนแสงพี่น้องทั้งนี้ อู้เดียดไปเดียดครับทั้งบุญ สงสัยป่าอยู่ทั้งบุญนี่นี่โอ้จะได้พี่ง่ายมองได้แนวนี่ สีได้ง่ายมองครับผมแนวนี่ป่าเดือดอยู่ทั้งบุญครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง พี่น้องครับผมขอโทษขออภัยสิเลน ป่าเดือดอยู่ทั้งพุ่น โอ้ย พี่น้องครับผม ต่อหน้าต่อตาครับมีดินครับผมโอ้ย เอาครับผม มาเบิ้งมาเบิ้งครับ โอ้ยเอาดึง ดึง โอ้มันดินแห้งแท้ ตัวนี้ก็ดินแท้ โอ้ยพี่น้องตัวนี้ดินแห้งครับ สงสัยสมบูรณ์ครับผมปลาตัวนี้ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาอุ้ยดินบักยางแห้งเลยครับปลาตัวนี้ ต่อหน้าต่อตาเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วครับผมอยู่มุมนี้เอาอีกแล้ว แซวแซวอีกแล้วครับผมจังสีต้องง่ายมองอีกแล้วพี่น้องมา
เดี๋ยวนี้ครับได้เยอะเลย
โอ้ยนี่เพิ่นมัดแล้วมั้งตัวนี้
ครับผม
อันนี้มันหางแล้วครับผมพี่น้อง เอาดึงขึ้นโอ้ขนาดมันหางยังดึงยากอยู่ครับผม เอา เอาพี่น้องมาติดตามครับผมโอ้เดี๋ยวบุญปล่อยลงไปแล้ว เดี๋ยวติดตามไหมติดตามไหมมา
อันไหวไหม เราจะเอาอันยังไม่
โอ้ ดูไก่เหมือนกันกำลังดึงขึ้นครับผมป๊าบโอ้
มาช่องไหนเนาะนี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ค
มาจากช่องไหนเนาะนี่ค่ะ
ุณ อยู่ไก่เหมือนครับผมพี่น้องเอา หันมาครับทั้งนี้เพิ่นบอกว่าถือใน นี่ได้อีกแล้วครับป่ายังนี่อุ้ย
อันนี้ปลา
จระเม็ดบ่ไม่ยังครับ
จระเม็ด
จระเม็ดครับผมนี่
จระเม็ดจระเม็ด
อุ้ยตัวใหญ่ครับจระเม็ดตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม
ปลาจระเม็ด โอ้ยทั้งบุญก็ได้ตัวใหญ่คือกัน
ข้างไหนล่ะครับผม ฝุ่นก็ไก่แท้
ตัวใหญ่แท้บ่
เสียที่สมมีหยังบ่ครับรู้สึกว่าเสียที่สมสิมีครับผมพี่น้อง เอา
นู่นนู่นนู่น
ปล่อยลงไปครับผมพี่น้องเอานี่มีครับผมม
นู่นโอ้ยแม่นถึงไม่อีกละตีบักลาตัวนั่น
ีครับผม
น่ะปลาในปลา
เดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นปลาหยังครับ กำลังดึงขึ้นครับผม บึกเพื่อนบอกว่าบึกครับผมพี่น้องบึก
โอ้ย
ดึง มา
ง
ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ
อได้จักตัวยัง
ไปเรื่อยๆครับผมมา มีผู้ใดดึงอีกผู้ใดดึงอีก
ใครนะได้น้ำเขา
ปล่อยละแหไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีหยังบ่ครับผม มีผู้ใดถืออีก แต่ว่านี่น่าจะถือครับ ลุ้นครับผมลุ้น โอ้ยหุ่นเสียแดงคือกันครับผมเสียแดงให้ยังเพิ่นหางเขามาลุ้นอยู่นี่ใกล้ๆเลยครับ ปล่อยว่างปล่อยว่างนี่ต้องมีครับผม มีเลยครับ สาวแล้วครับผมพี่น้องสาวแล้ว สาวแล้ววุ้ย ข้างในเดือดเป็นเดือดครับบางหนึ่งหันทายน้ำกับท่าน ลุ้นพี่น้องลุ้น ปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้ว ดิ้นอยู่ครับอุ้ยขึ้นมาแล้วครับผม เห็นหัวมุมไม้แล้ว เห็นมุมไม้แล้วครับผมนี่หางแล้วบาดเห็นหางแล้วดีแล้วครับผมดีแล้ว ดีแล้วครับผมเดี๋ยวเบิ้งว่าเป็นปลาหยัง
กะโฮ
ฮะ
กะโฮ
กะโหไงครับผมพี่น้องอีพ่ออีเม
มาเนี่ย
ปาดปลากระโหวานี่
โอ้ยสองตัวบุน่ะ
อุ้ ยปลากระโหครับผมอีพ่ออีเม เอ้ย ปาด
ปลา
กระโหไงครับผมบาดนี่
มันอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ผมว่าอยู่ใกล้ๆเฮาตรงมี
ที่ได้รางวัลอีกพันหนึ่ง
พี่น้อง หาเสียแดงใช้ได้ครับเพิ่นบอกว่าสีเสียแดงได้อีกแล้วว่าสั่น ปาด เดี๋ยวไปเบิ้งครับผมไปเบิ้งครับเสียแดงเพิ่นว่าเสียแดงได้อีกครับผม
ยังว่าเอาเชือกมาขึ้นลอย
พี่น้องครับผม เกิดยังขึ้น
วานได้ปลาเจ้าของ
บ่ใครตัวยังได้ขึ้นอยู่
ใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
ดูรอยมีรอย
บ่
อ๋อซ่อมเอาซ่อมเอา
โอ้ พี่น้อง
ปล่อยละวานไม่ซ่อมเอา
โอ้ยฝีมือขนาดครับ แบบปล่อยลงไปยัง วานเอาขึ้นนี่ครับผมสุดยอดนะครับบ่มีเพื่อได้กล้าเฮ็ดหรอกครับผม สุดยอด เอาไปของปล่อยออกไปแล้วก็บ้านเราขึ้นนี่ นี่คือสุดยอดครับผม บึกครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามข้างในครับผม ข้างไหนดึงขึ้นอีกครับ
น็อตโดนก็
ไหนทางไหน
อู้หุ่นอ่ะ สามตัว
เอามาแล้วครับ
เอายังอยู่
ไม่ใหญ่อีกล่ะ ไม่ใหญ่อีกล่ะครับอยู่ใกล้ๆเกินยังขึ้น
โอ้ตกใจ
หางเชือก
ไม่ยังล่ะ
เกี่ยวอีกทีนึงเกี่ยว
เอาโอ้ยพี่น้องผมกำลังงัดขึ้นงัดขึ้นครับผมแบกมาแล้วงัดขึ้น <laughs> เสียงปอบครับเสียงปอบครับผม
สายทางนี้เนี่ยนะ
อะไร
อันนี้เกิดยังขึ้นเดี๋ยวผมจะกล้ากลับมาครับเกิดยังขึ้นป่าบ่ได้หลุดไปนั่นบ่
ไม่ได้รุด
ได้หลุดได้ตัวไม่ตีตัวนั่งทับอยู่นั่นน่ะ
ถูกไหม
เท่าไหร่
<laughs> โอ้ยเฮ็ดได้ตกใจเนาะคิดว่าเป็น สีโชว์ได้ปล่อยออกไปครับผมบ่ได้แท้บ่แม่น
เอามาสองตัว
ทำไมปลามันกระโดดตัด
ครับพี่น้อง เอาพี่น้องกลับมาเบิ่งทั้งปีครับผม
เชื่อนี่
เปียก
โยนเชือกกระเทียง
ก็เชือกอยู่เอาไม้พายเกี่ยวอ่ะ
สรุปบ่ได้หลุดครับผมได้ปลาเพิ่มอีกตัวหนึงเป็น2ตัวเลยบาทนี่ บ่ได้หลุดบ่ได้หลุดครับผม
แสดงว่าใครมารุ่น
เอา
หางขาด
พี่น้อง
ปลา
ติดตามไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องมา
ตะแม่มาดีครับ
มาเอาผู้ใดจะขึ้นอีกครับผม
ในสองหางตาหนึ่ง
พี่น้องนี่เพิ่นปล่อยครับผม เอามันเสี้ยนปอบบ่ครับอุ้ยดินไปฮอดพุ่นครับอีกไปอ้อยไปของแพ้นึงบ่นั่นหรือว่าหยังกัน <laughs> พี่น้องเขาไปเบิ่งของผู้ใดถือก <laughs>
แหต่อแห
นายแต่มันเสี้ยนปอบครับผมนี่ แต่ว่าเพิ่นปล่อยออกไปนี่ไปเกี่ยวกันครับ ผ้าแหไปเกี่ยวอีกกับแหอีกแพหนึงเลยครับผมผุนเบิ่ง ผมต้องลงไปปลดต้องลงไปปลด
ย้ายมาไว้ฝั่งนี้น่ะ
อู้ยเอาจังได เอาจังได เอาจังไดครับ เอา
อยู่ของไฟกระสานเราจึงขึ้นก้อนรถ
เอาขึ้นก่อนนั่นวะเดี๋ยวยังไปเบิ่งเอา <laughs> กำลังลงไปปลดครับผมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งทางไหนหลุดอีกอ่ะ กำลังเบิ่งครับผม อีกไง ป่าผ้าแลนไปคลองกันครับพี่น้อง แลน ผ้าแหเจ้าหนึ่งแลนไปคลองอีกเจ้าหนึ่งครับผม <laughs> กำลังไปปลดครับผม มีคนได้ยีสกไทยอีกแล้วครับ พูดครับผมพี่น้อง พูดเดี๋ยวไปเบิ้งครับนี่ กำลังปลดอยู่นี่ครับยีสกไทยอีกแล้วครับเจ้านี่ เบิ้งครับ ยีสกไทยอยู่ประมาณ8 โล 9 โลครับผม แต่ว่าเกาโฮ ตัวที่เอาขึ้นไปบ่รู้ว่าเท่าใดครับ เขาเจ้าแล่นหาตาสังอยู่ผม ฝ้าวข้างในญาติบ่มีช็อตให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่อันนี้ยีสกไทยครับผม เรียบร้อยครับนี่ ยีสกไทยอยู่ประมาณ8 โล 9 โล 10 โลครับผม แต่เกาโฮตัวที่อุ้มขึ้นไปที่แรกนะ น่าจะ10 กว่าครับหรือจะ20ครับผมพี่น้อง เอาขึ้นมาขายได้ด้วยนั่นเสียบขึ้นไปขายได้ครับนั่น <laughs> เกิดยังขึ้นครับที่ลากปลาไปใส่นั่น ลากไปใส่ครับผมพี่น้อง ตรงสุดโอ้โหยังเป็นยังเลยครับผมปุ่นนะ เกาหูเงี้ยครับผม เกาหูเงี้ยครับ มา ครับผมเกาหูเงี้ย นี่มาจะไปเบิ่งตั้งบุญบ่ไปแล้วครับ ป้า ดจีบจังบ่ครับ เอาขึ้นมาอีก โอ้ยถ้าบุญโดนยัง เอาบุญโดนยังเอามาสนครับมาเกาหูเงี้ยครับผม โอ้ย พี่น้องเกาหูเกาหู โอ้ย มา ครับผมบักไงครับ
มันเขาเอาขึ้นมาไหม
ใส่เอาเส้นรถคันไหนครับ โอ้ย
ก่อนช่างก่อน
พี่น้องครับผมมึงกับหูตัวนี้ครับผม สุดยอด โพดแล้วโพดแล้ว ตาสั่งมีบ่ครับตาสั่ง เอ้ย โอ้โหไงครับเบิ้งเบิ้งนี่ครับผม โอ้โหไง แต่ว่าผมกะบ่ถือหรอกครับว่า จากกิโลครับผมอุ้ยว่านี่เบิ้งเบิ้ง โอ้ย ก็หูก็หูไงก็หูไงครับผม อีพ่ออีแม่ เอ้ย สุดสุดครับสุดสุดเอาหามองสั่งหามองสั่ง หามองสั่งครับผมอุ้ย
ใครเอาแล้วจิเป้าไปบ้านตาแล้ว